สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็น พระ หลวงปู่ทวดลอยองค์นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่สร้าง ย้อนยุครุ่นฐานบัวรอบนะครับ ในวาระ สมเด็จมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับฉลอง ชนมายุ 94 พรรษานะครับอันนี้ก็ได้ทำการ จัดสร้างเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ได้ถอดเอาพิมพ์ฐานบัวรอบนะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับผมแต่ว่า เล่นหาก็ สามารถแยกแยะได้อย่างง่ายได้นะครับผมเพราะว่าด้านล่างนะครับผมมีการตะไบมีการอุดผงนะครับผมตอก serial number นะครับผมแล้วก็มีการ ตอกโค้ดพิเศษนะครับ สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับผมว่าอันไหนเป็นรุ่น ฐานบัวรอบแล้วก็ ที่เป็นรุ่นเก่านะครับผมหรือที่ออกที่วัด สัมพันธวงศ์นะครับผมเพราะว่า ทางวัดได้ทำถึงแม้จะได้ทำการถอดเอาแบบพิมพ์ของรุ่นฐานบัวรอบที่มีชื่อเสียงมานะครับผมแต่ก็ได้สร้างสัญลักษณ์พิเศษนะครับผมทำให้ ผู้ที่ เช่าหาหรือเล่นหาในพระเครื่องหลวงปู่ทวดไม่สับสนนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นนี้นะครับได้ถอดเอา รูปแบบของหลวงปู่ทวดพิมพ์ลอยองค์ ที่เรียกกันว่ารุ่นฐานบัวรอบนะครับผมที่มีชื่อเสียงที่อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิม วัด ช้างให้นะครับผมผู้สร้างที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดในรุ่นแรกนะครับในรุ่นนี้ก็ในรุ่นที่มีชื่อเสียงก็คือรุ่นฐานบัวรอบนะครับหลวงปู่ทิมหรือพระอาจารย์ทิมก็ได้ทำการพุทธาภิเษกนะครับผมจนกระทั่งรุ่นนี้นะครับผมก่อเกิดประสบการณ์แล้วก็ เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงนะครับ มาในปีพ.ศ. 2555 นะครับวัดสัมพันธวงศ์ก็ได้น้อมนำเอารูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมกับประกอบกับชนมายุของสมเด็จมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นี้รับวัดสัมพันธวงศ์นะครับ มายุอายุวัฒนมงคล 94 ปีนะครับผมก็ได้ทำการจัดสร้างขึ้นนะครับ นี่ฮะ รูปลักษณะนะครับการหล่อเป็นแบบผิวไฟเนื้อนวโลหะนะครับซึ่งจริงๆแล้วในการจัดสร้างนะครับผมก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับ แต่ว่าที่เป็นพิเศษจริงๆนะครับผมก็คือ ใต้ฐานนะครับผมก็จะมีการ ตะไบ เพื่อตกแต่งนะครับผมแล้วก็มีการรัน serial number นะครับผม ที่ใต้ฐานเอาไว้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ นี่ครับได้ทำการ serial run number นะครับผมแล้วก็มีการต่อโค้ดนะครับผมในส่วนฐานด้านหน้านะครับผมเขียนสมเด็จมหาวีระวงศ์นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะอยู่ใน ลำดับที่150 กว่านะครับนี่ฮะ รูปลักษณะนี้เรียกได้ว่า ตาม แบบของหลวงปู่ทวดฐานบัวรอบที่มีชื่อเสียงเลยนะครับ นี่ครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมที่อุดอยู่ด้าน ใต้ฐานนี้นะครับก็จะเป็น ผงพิเศษของแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับผมที่ได้เคยทำไว้เรียกกันว่าผงโสรสมหาพรหมนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับผงตัวนี้นะครับผมนำไป สร้างเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลใน หลากหลายครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมก็ได้ ใช้ ผงตัวนี้นะครับซึ่งผงตัวนี้มีคุณ วิเศษเป็นอันมากนะครับผมต้นตำรับ มาจากครูบาศรีทัตวัดท่าดอกแก้วนะครับผมทางจังหวัดนครพนมนะครับทางแม่ชีบุญเรือนก็ได้เป็นประธานจัดสร้างอีกวาระหนึ่งนะครับผมครั้งหนึ่งในการจัดสร้าง ผง โสรสมหาพรหมนะครับเกิดขึ้นนะครับผมพ่อท่านลีวัดอโศการามนี่ ถึงกับอุทานออกมาว่าจะสร้างอะไรให้มันขลังขนาดนี้นะครับ ต่อมาผงนี้นะครับก็ได้เป็นผงชนวนในการผสมทำเป็นพระเครื่องมากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมตกมาถึงในปัจจุบันนะครับ สมเด็จมหาวีระวงศ์นี้ท่านเองก็ได้นำเอาผงนี้นะครับไปบรรจุ ใส่ ในใต้ฐานของพระกิ่งของ วัดสัมพันธวงศ์ วัดสัมพันธวงศ์นะครับอย่างเช่นพระกิ่งพุทโธคลังนะครับในหลังล็อกเก็ตนะครับแล้วก็ ในรุ่นนี้ปีพ.ศ. 2555 นะครับอายุวัฒนมงคลของสมเด็จมหาวีระวงศ์เวียนมาบรรจบนะครับผมก็ได้ทำการจัดสร้างเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แล้วก็ได้บรรจุเอาผงโสรสมหาพรหมนะครับไว้ใต้ฐานนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่โอบ้านสวนนำมา เผยแพร่ นี่ฮะ แล้วก็เป็นรูปแบบของ หลวงปู่ทวดที่ถูกต้องนะครับในฐานบัวรอบทำไมถึงบอกว่าที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ใน การนิมิตถึง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมกล่าวกันว่าหลวงปู่ทวดนี่เป็นพระ ที่มีอายุนะครับผมมีลักษณะร่างกายสูงใหญ่นะครับผมเวลานั่งลงบนฐานบัวแล้วนะครับ หลังของท่านจะไม่งุ้มงอนะครับเพราะว่าเราจะเห็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับผมมีลักษณะเป็นผู้เฒ่านะครับผิวกายเหี่ยวย่นแล้วก็หลังงุ้มงอนะครับผมแต่ว่าในนิมิตของ ผู้ที่ได้ ระลึกนึกถึง หลวงปู่ทวดนะครับผมได้นิมิตถึงหลายครั้งนะครับผมก็ให้การยืนยันว่าหลวงปู่ทวดที่ถูกต้องนี่นะครับผมท่านจะมีลักษณะหลังไม่งุ้มงอมากนะครับผมก็คือนั่งหลังตรงนะครับนี่ฮะตามแบบ ของ หลวงปู่ทวดในนิมิตจริงๆนะครับผมนี่ฮะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ ย้อนไปดู หรือย้อนไปฟังหรือค้นหาข้อมูลได้นะครับผมเชื่อว่าผู้รู้หลายๆท่านนะครับผมใน ตระกูลที่ มีการนิมิตถึงหลวงปู่ทวดนี้นะครับผมได้กล่าวถึงรายละเอียดในส่วนนี้ไว้ผมโอวันสวนอาจจะขาดตกบกพร่องเนื่องจากทำคลิปที่มีความกระชับนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะ พูดถึงรายละเอียดในส่วนนี้ได้นะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับที่ระลึกวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ฐานบัวรอบของวัดสัมพันธวงศ์ ก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใน วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมโอบ้านสวนพระเครื่องก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ